ส่งน้องกลับบ้านทุกคน เย็นนี้ค่อยเจอกันใดๆแล้วเขาน่ารักกันมากคำคงคำคมก็มีจ้าคำคมคำคมก็มา แสบ แสบคู่ ไม่มีใครเกิน เขาน่ารักกันมากทุกคน คือ feel เมื่อเมื่อคืนกับวันนี้มันคนละ feel ไงความรู้สึกของบุ๋มนะอันนี้ แต่ก็ดูจากคนโก้อะมันก็เป็นคนละ feel อะทุกคนมันมีรอยยิ้มมันมีอะไรอย่างเงี้ยมันมีมันมีครบอะ พอมาอยู่ด้วยกันแล้วมันมีครบอะ แล้วตัวเขาด้วย ไม่รู้สิรู้สึกไปเองหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็แบบ มาคันนึงกลับไปอีกคันนึงทิ้งคันนึงไว้จ้า อืม ทิ้งคันนึงไว้ รู้รอดูแล้วกันว่าทิ้งคันไหน น่ารักคนน่ารักมากทุกคน อืม สถานะอะไรไม่รู้นะ ไม่ได้ confirm เพื่อนแน่นอนตอนนี้เพื่อนรัก buddy อ่ะ แต่ก็ประกาศไปทั่ว buddy ของผมอ่ะ อืม ใครจะกล้าเข้าละทีเนี้ย ใครกล้าเข้าแทรกเอา ประกาศถึงถิ่นเขาเลยจ้า buddy ของผมครับ ขิงทำไมก่อนบุ๋มบุ๋มก็ชอบขิงทุกคนติดนิสัยน้องชายอือขนาดความเป็นเพื่อนยังขิงเลย งงมาก ยอมใจตัวเองเฮ้ยขิงเก่ง
คาบิบาร่านะฮะไม่ใช่ตุนนะฮะ <laughs> เอ่อคนที่ ไม่มีคนเล่นมุกนะครับไม่มี buddy ที่รู้มุกกันก็ จะเป็นแบบออฟแบบนี้นะฮะโอ้โหน่าสงสารออฟเนาะ ต่อไปเราจะเรียกคาบิ บาน่าว่าตุนนะครับเราจะไม่เรียกว่า คาบิบาน่าแล้วนะครับเพื่อเป็นการสดุดีแต่ ซี อี โอ ที เอ็น ดี ริชนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปส่งน้องขึ้นรถกันนะครับน้องจะต้องไปแต่งตัวเนาะ เราจะเรียกว่าตุ่นแทนนะครับ
ใส่หน้ากากแล้วนะครับ เพราะแค่นี้ก็โดนหลอกพอแล้ว
โฟกัสโฟกัสหน่อย
ไม่ต้องใส่หน้ากากนะครับ เพราะแค่นี้ก็โดนหลอกมามากพอแล้วครับ ไม่ต้องเดินตามมาไม่เคยเห็นเลยแบบเขาพูดคำคมเสร็จ
อ๋อ
ไม่ต้องใส่หน้ากากหรอกนะครับมามามาไป
ทำไมทำไม
ไม่ต้องใส่หน้ากากหรอกนะครับแค่นี้ก็โดนคนหลอกมามากพอละ
แล้วก็เดินตามไปหานุก แต่ แต่ละคำเด็ดของปลายปลายนะฮะ
ช็อกโกแลต
มีคำคมไหมครับ
ไปพี่
มีคำคมไหมครับ
อืม ความรักที่ว่าหวาน ก็สู้น้ำตาลไม่ได้
เป็นไงฮะ ลามนะครับลามไปดูความหวานนี่ครับตอง โฟกัสเลยโฟกัส จับออฟก่อนจับออฟก่อนขอดูออฟก่อน โอ้ยออฟหน้าเหมือนตัวจริงมากใส่หน้ากากไม่ใส่หน้าใส่อ่ะขวาครับขวามือครับตอง
ใกล้ๆดูอ๋อสามสามคนด้วยสาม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 คนด้วยสามคน
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
โอเคโอเคหนึ่งสองสาม รูป
ก็รอให้เดินพร้อมกัน เอาละครับเดี๋ยวเรามาทะเลาะกันต่อนะครับว่าเขาจะใช้รถคันไหน กลับไปที่พักหรือว่าจะไปพร้อมกันสองคันหรือว่าจะไปคันเดียวหรือว่าจะจอดทิ้งไว้หนึ่งคัน หรือจะยังไงครับมาลุ้นกันต่อครับ
พร้อมยังไงลูก
อ่าโอเคนะ รอลุ้นนะครับรอลุ้นว่าจะไปคันไหนอะไรยังไงหรือคันเดียวกันหรืออาศัยกันไปก่อนช่วงนี้น้ำมันแพงครับ มาด้วยกันไปด้วยกันรถคันเดียวกันดีกว่าเนาะ ตองชูสูงตอง สัญญาณไม่ดีอยู่ตรงนี้แหละยกสูงไว้ สรุปแล้วยังไงกันครับตอง
เขานั่งรถคันเดียวกลับแล้วครับ
โอเคนะครับไม่ต้องลุ้นแล้วฮะ
ออดี้น่าจะจอดนี่
ออดี้ก็คือน้ำมันแพงเพราะว่าออดี้เครื่องใหญ่น้ำมันแพงก็เลยจอดทิ้งไว้นะครับคือเป็นการรณรงค์เรื่องการประหยัดพลังงานนะครับขอบคุณทั้งนุกทั้งปายทั้ง ซี อี โอ ทั้งสองท่านที่มองเห็นการไกลนะครับในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับมาด้วยกันเดินทางเดียวกันใช้รถคันเดียวกัน นะครับใช้รถคันเดียวกันก็จะเรียกได้ว่าเป็นการประหยัดพลังงานนะครับประหยัด ประหยัดใน